The Hunt ถ้าใช่ได้เกิด
สนับสนุนโดย Honda Scoopy i ใหม่ Fun Unlimited ออกลายซ่า เปลี่ยนหน้าสิวเป็นหน้าใส เป็นสิวอุดตัน นึกถึงแพนแอคนิแคร์
กลับเข้าสู่ The Hunt ถ้าใช่ได้เกิดนะครับในบรรยากาศรอบ Final นะครับเจ็ด The Hunt คนสุดท้ายที่เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับวันนี้มาต่อสู้กันบนเวทีนี้นะครับเพื่อค้นหาคนที่ใช่ที่สุดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นออกมาแล้วสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคชากับเบนซ์นะครับ และจากการจับฉลากนะครับคนที่สามที่จะขึ้นมาบนเวทีนี้ครับ
คนที่สามครับคนที่สาม
ลูกเกดครับ
ลูกเกดนะ สู้สู้สู้ เพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้ ลูกเกด เป็นไงฮะ
ก็คนต่อไปแล้วค่ะตื่นเต้นมาก
ขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ลูกเกดเธอจะมาในเพลงการเดินทางที่แสนพิเศษของดาเอนโดรฟินนะครับถามพี่หนึ่งณรงค์วิทย์หน่อยครับเพลงของดาเอนโดรฟินเพลงนี้มีจุดสังเกตยังไงบ้างครับ
จริงๆเพลงนี้มันก็ร้องไม่ง่ายนะครับแต่
ครับ
แอบหวั่นใจว่า จะเข้ากับบุคลิกของน้องหรือเปล่า ว่ามันจะแล้วแล้วมันจะส่งเสริม การแสดงเขาหรือเปล่า เพราะอย่างคราวที่แล้วที่เราแนะนำไปว่าเสน่ห์ของน้องเนี่ยน่าจะเป็นอีกทางหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าน้องเลือกเพลงนี้พี่ไม่มั่นใจ
ครูอู๋แล้วครับจากที่เรารู้จักน้องลูกเกดกับเพลงที่เธอเล่นในวันนี้ครูมีความเห็นยังไงครับ
จริงๆวันนี้พยายามจะพูดอะไรให้น้อยๆจะได้ไม่สะทกสะเทือนอารมณ์หรือความกดดันเด็กๆ
ครับ ครับ
แต่วันนี้ก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะคะคิดว่าลูกเกดคง คงมีอะไรบางอย่างทำให้ดูเพิ่มในวันนี้ค่ะ
ครับ
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าที่เป็นอยู่ที่เรานั้นได้หัวใจเพียงคนดู แล้วก็ต้องสหาเรื่องที่หายไป โดยไม่รู้เมื่อไรจะเจอจะพบกัน ที่เป็นเช่นนี้ใครกำหนดไว้ เห็นมันคงสหาแล้วก็ได้เจอ เหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มค่าความเหน สึก หรือเป็นพรจากฟ้าหรือเป็นคำสาปก็เป็นเรื่องพิเศษที่เกิดขึ้นมา เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่เฝ้ารอฉันอยู่จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน โอ้ บนทางที่แสนยาวไกล คนไม่เจออีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่เฝ้ารอฉันอยู่จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน โอ้ บนทางที่แสนยาวไกล คนไม่เจออีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร
น้องลูกเกดครับ ทราบกันดีแล้วนะครับว่าน้องลูกเกดก็คือทายาทลูกไม้ใต้ต้นของศิลปินที่ต้องเรียกว่าเป็นตำนานเลยนั่นก็คือคุณอิทธิพลังกุลนะครับลูกเกดครับผมเชื่อว่าคุณพ่อจะต้องมองคุณลงมาจากที่ใดที่หนึ่งด้วยความภาคภูมิใจ กับสิ่งที่คุณเพื่อเพิ่งแสดงไว้เมื่อสักครู่นี้คุณพอใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะเกดก็อยากจะบอกคุณพ่อนะถ้าคุณพ่อดูอยู่ว่าเกดก็ทำเต็มที่แล้วแล้วก็ เกดเชื่อว่าคุณพ่อคงคงดีใจที่ว่าที่เห็นเกดร้องเพลงอะค่ะแล้วเกดก็รู้สึกดีใจที่เหมือนเหมือนเราได้ร้องเพลงให้คุณพ่อฟังอะค่ะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็ได้ฟังเสียงเพลงที่เกดร้อง
ครับผม ครับผมสำหรับ casting director ทั้งสามท่านที่ดูแลคุณมาตลอดแต่สองท่านนี้เป็นคนแปลกหน้าที่จะมองคุณด้วยเฉพาะสิ่งที่คุณทำบนเวทีเท่านั้นอยากจะบอกอะไรทั้งห้าท่านบ้างไหมครับ
ค่ะวันนี้เกดก็ทำเต็มที่ค่ะแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะที่ให้เกดขึ้นมายืนบนเวทีที่เป็นเกียรติมากๆเลยขอบคุณมากๆค่ะ
น้องลูกเกดครับ The Hunt ของเราทั้งสามคนนะครับผ่านสายตาคุณผู้ชมกองเชียร์แล้วก็ casting director ทั้งห้าท่านไปแล้วท่านนี้เป็นโต๊ะจีนนี่ก็ต้องเรียกว่าสามคนนี้น่าจะเป็นออเดิร์ฟคุณฟองเบียร์ครับออเดิร์ฟของเราทั้งสามจานนี้น่ากินไหมครับ
<laughs> ก็โอเคฮะน่า
โอเคนะครับถือว่าพวกเราทำงานกันมาก็ไม่ขี้เหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณบานาน่าโบ๊ทครับ The Hunt ของเราทั้งสามคนที่ได้เห็นไปเป็นไงบ้างครับ
ก็มีทั้งน่ากินแล้วก็มีทั้งไม่อยากแตะ
โอ้อย่างนั้นเลยนะครับส่วนใครน่ากินใครไม่อยากแตะในผลการตัดสินน่าจะบอกได้
ครับ
ครูแล้วครับเด็กๆเราดูแลกันมาแต่อ้อนแต่ออกพวกเขาทำได้ดีแค่ไหนครับวันนี้
วันนี้อาจจะรักแถวๆเบนซ์กับน้องลูกเกดเหมือนจะไม่มีพลังนะคะวันนี้ไม่แน่ใจว่าป่วยหรือว่าอาจจะตื่นเต้นมากเพราะว่า
ครับ
ฟอร์มตกทั้งสองคนนะคะ
อ่า
วันนี้ถ้าถ้าถ้าอยากจะบอกกับกับฟองเบียร์กับกับบานาน่าโบ๊ทนะคะ
ครับ
ปกติสองคนนี้น่าจะมีพลังมากกว่านี้แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่หนึ่งเลยครับเด็กๆทั้งสามคนถ้าวันนี้มองด้วยสายตาของคนที่ตัดสินกันหน้างานแบบนี้พี่หนึ่งพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พี่ว่ามันแอบกร่อยๆนิดนึงอะ
ครับ
ความสนุกมันหายไปมันไม่เหมือนตอนที่เรา
อืม
เอ่อ casting ในรอบก่อนๆครับ
ครับ
คือความเป็นธรรมชาติอะไรมันหายไปหมดเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็
ครับ
เอ่อ หนักใจ
หนักใจนะครับ พี่มัมนะครับ
<coughs> มีหลายบรรยากาศหลายหลายรสชาติ
ครับ
เอ่อน้องกระชาก็ก็สนุก
ครับ
เพราะว่าเป็นเพลงเร็ว
ครับ
ในขณะที่น้องเบนซ์กับน้องลูกเกดก็ เพลงช้าก็ก็ต้องทำท่าแบบนี้ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับ ครับ คือถ้าจะให้เต้นก็คงจะประหลาดนะครับ ในรอบแรกนะครับเดี๋ยวทั้งเจ็ดคนจะต้องมีหนึ่งคนที่ผิดหวังกลับบ้านไปนะครับและคนที่ใช่คนเดียวเป็นใครนั้นยังไม่สำคัญเท่าคนที่ไม่ใช่คนแรกต้องกลับบ้านก่อนเนี่ยเป็นใครครับมาถึง The Hunt คนที่สี่ที่ต้องขึ้นมาบนเวทีนี้นะครับ และเขาก็คือ เสียงกรี๊ดต้องดังแน่ๆครับ
แม่ก็ต้องมาลุ้นกันต่อสัปดาห์หน้านะครับว่าคนต่อไปจะเป็นใครท้ายที่สุดนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่แข่งขันดีๆให้กับเราสัปดาห์หน้ากลับมาลุ้นกันต่อกับ The Hunt ถ้าใช่ได้เกิด Singing Season รอบ Final ครับ
The Hunt ถ้าใช่ได้เกิด